สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องลักษณะภูมิประเทศค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาช่วยกันตอบคำถามก่อนนะคะ คุณครูมีคำสี่คำ คำแรกคือที่ราบ เนินเขา ภูเขา และที่ราบสูงค่ะ และก็มีภาพสี่ภาพ ให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะว่าภาพแรกคือภาพอะไร ที่ราบสูง ภาพต่อไปค่ะ เนินเขา ต่อไปที่ราบ ภาพสุดท้ายคือ ภูเขานั่นเองค่ะ ลักษณะภูมิประเทศคือสภาพทั่วๆไปของผิวโลก ประกอบด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น แหล่งน้ำ ที่ราบ ที่ราบสูง ภูเขา หุบเขา ทิวเขา และสิ่งที่เกิดจากมนุษย์ดัดแปลง หรือสร้างขึ้น เช่น ถนน เขื่อน พื้นที่เพาะปลูก บ้านเรือน สะพาน เป็นต้น ประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่างกันหลายรูปแบบ เช่น ภูเขา ที่ราบ ที่ราบสูง ชายฝั่งทะเล เป็นต้น ภูเขาคือพื้นที่ที่มีความสูงตั้งแต่ หกร้อย เมตรขึ้นไป จากพื้นที่บริเวณรอบจะมีฐานกว้าง ส่วนยอดเล็ก พื้นผิวขรุขระและมีความลาดชัน ที่ราบคือพื้นที่ต่ำมีระดับความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตร พื้นผิวอาจราบเรียบขรุขระหรือเป็นคลื่นเล็กน้อย มีความแตกต่างระหว่างพื้นที่ที่ต่ำกับที่สูงของที่ราบไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ที่ราบสูงคือพื้นที่ที่อยู่สูงจากบริเวณโดยรอบตั้งแต่ สามร้อย เมตรขึ้นไป โดยมีขอบสูงชันอย่างน้อยสองด้าน หรือมีทิวเขากั้นเป็นขอบอยู่ด้านใดด้านหนึ่ง คุณครูมีคำถาม การดำเนินชีวิตของคนในจังหวัดมีความเกี่ยวข้องกับลักษณะภูมิประเทศอย่างไร ให้นักเรียนทำลงในสมุด แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ